เงาอ่ะ มองเงายานะเบิ้งดี
เขาไปหันละบังหัน
มองหันนี่มันอยู่นี่ เห็นบ่ กล้องว่ามึงกองใกล้ๆครับว่ามึงปลาคอปลาช่อนยักษ์ครับปลาธรรมชาตินะครับตอนนี้ปลาผมกำลังทุกท่านนำเสนอรายงานสดจากทุ่งนาจอนนี่นะครับตอนนี้มาดูปลาวอนปลา
ปลาวอน
ขอนปลาขอนครับ ปลาขอนนะครับคือปลาที่ลักษณะของน้ำที่โมเลกุลของน้ำมันลดลงนะครับปลาเหลือแต่หลังเหลือแต่หลังโอ้เมื่อกี้เรากำลังพิสูจน์ทราบเจอปลาคอใหญ่นะครับปลาหรือปลาช่อนนะครับมาดูครับ เป็นปลาที่เกิดจากธรรมชาติมันอยู่มาธรรมชาตินะครับ ตัวเท่าขาโอ้ย ตัวเท่านี้เลยนะครับ
ซับใหญ่เลย
มาดูครับกล้องเข้ามาดูใกล้นะครับกล้องลงมาข้างล่างเลยนะ ตัวไงเลยครับ
ลง
ยักษ์เลยครับคือไม่เคยเห็นเลยครับตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นเมื่อกี้มันโผล่ขึ้นมานะครับสงสัยมันจะอยู่ในบ่อนี้เป็นเวลาหลายปีนะครับ ซึ่งไม่เคยได้กินหัวอาหารนะครับกินข้าวนะครับ ปลูกข้าวให้มันกินเลยนะครับ ไหลมาดิไหลมาดิ ไหลมาดิรอดูสักพักนะครับ นี่เขาเรียกว่าปลาขอนนะครับ สัญญาปลาขอนเคยได้ยินไหมครับ
พอบ่
ระวังเสี้ยนมันจะบาดมือนะ
ดีไป
อ๋อเต็มเต็ม อย่างนี้ไม่
ไม่ใช่หรอวะ
ปลาเขาเฟื่อง
เขาวิ่ง
ไปครับ โทรศัพท์ไป โทรศัพท์ไปเลย
นิกนิกเอาใหม่นะ
นี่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 
ไม่ไร
นี่นี่นี่ ได้เราไปไหน
นี่อะไร
เงี้ยงปลาดุก เงี้ยงปลาดุก
เฮ้ย
โอ้นี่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 แม่นบ่นี่ นี่แม่นบ่นี่
บ่มันหางมัน
นี่แม่นบ่
ถือขวดการเอาประกวดดูเดี๋ยวไอ้นั่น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 
ไหนไหน
นั่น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 ไอ้ตู้ใหญ่นึงหัวโผล่ขึ้นมากัน
ไปทางไหนทางไหนล่ะ
นี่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 
ไหนไหน
นี่ไปไปเดี๋ยวละละต้นไอ้ไปหันละ น่ะแถวตีนไอ้ไปหันละ
ไปทางไหนล่ะ
มันหมุนตมได้ไอ้
อย่าให้กระพริบนะครับกล้องอย่าให้กระพริบนะครับ ขยายมานะครับปลาช่อนยักษ์นะครับ
นี่ไอ้เห็นบ่นี่นี่
นี่นี่นี่
<laughs>
ลงยิบตา
ตายแล้วตายแล้ว เมียนว่าเมียนว่า ยังไง
ตบด้วย
หลังมาจับหลัง มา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  มา มา โอ้ย โอ้
เรียบร้อยดี
โอ้ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่พี่น้องครับ
ไอ้ไอ้น้าไอ้ไปถึงยังครับ
ฮะ
น้าไอ้
โอ้ยเอ้ยมึงเครียดกูก็บอกกูดีๆไอ้เอ้ยหนากูเลยวะเนี่ย
เตรียมได้ไป
นี่ครับกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ทุ่งนาจอนนี่ครับ
บักลังเอาไม้ขึ้นมา
โอ้มึงเอาตีหัวตายเลยหัว
ไอ้สิเฮ็ดกินไอ้สิบ่ให้มันตายบ่
ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับมีโอกาสมาอุบลนะครับมากินปลาคอนะผม
สภาพคน
เมียด่า
เราซับเรืออยู่
มาดูปลาใช่นะครับ เจ้าหน้าที่เหรอวะ
เสียบอะ
นะ
4 นาทีกว่า
มาปิดคลิปตรงนี้ ครับ โอ้โห ห้อยถือตี คอใหญ่คอใหญ่ นะครับปลาช่อนยักษ์นะครับ กับบ่ใหญ่หรอกครับ พ่อได้ต้มกินแรงมื้อนี้ครับ มีโอกาสมาอุบลโอ้ มึงมาเนี่ย มันตีจนหัวแตกเลย นะครับปลาช่อนนะครับ
ขนาดว่ารบอากระแตกกัน
นะครับ มีโอกาสนะฮะมาเที่ยวอุบลนะฮะ มากินปลาช่อนบ่อทุ่งนาจอนนี่ครับปลาดุกเรือบักหลายแต่ปลาช่อนตัวนี้เมื่อกี้มันขึ้นมาวอนด้วย น้ำตอนนี้แห้งเหือดนะครับ อุณหภูมิร้อนน้ำลดนะครับปลาช่อนตัวนี้เมื่อกี้เห็นมันลอยอยู่โอ้เลือดไหลเลย
แตกเนี่ย
นะครับขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับขอทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโอกาสมาทุ่งนาผมมาเที่ยวมากินต้มปลาคอ
โอ้